กินข้าวจ้ากินข้าว ขอโทษขออภัยสำหรับท่านที่บ่กินหนูเด้อ นะคะ กรุณาเลื่อนผ่าน อืม หนูพุกอบโอ่งเลยจ้ะ กินกับตำบักทั่วมื้อ อืม มันก็หวานนะแก ท่านใดที่บ่กินก็บ่เป็นหยังเด้อจ้าบ่ต้องเลื่อนบ่ต้องเบิ่งเด้อ แต่สำหรับท่านใดที่ ชื่นชอบใน รสชาติของหนูพุกหนูนานะคะ จะบอกเลยว่ามันหอม มาอบใส่ใบอันตะไคร้ใบบักกูดใส่กระเทียมนะคะ หนังมันจะหอมถือใบบักถือกินใบบักกูด ถือกินตะไคร้มันจะหอมแล้วหนังเขาจะมันๆนะคะเนื้อเขาจะแบบว่า เหนียวเหนียวนึบนึบเนี่ยจักหน่อย นะคะ อืม โอ้อิ่มเหรอ หิวค่ะพวกหิวเกินไป <laughs> ขอตัวไปกินแบบคำยังไงก็เด้ออย่าอายพี่น้อง <laughs> กินคำใหญ่หลายอยากอายพี่น้องนะคะ อยากอายพี่น้องกินคำใหญ่ เดี๋ยวพี่น้องสิว่า กินใหญ่คำใหญ่โพดผมพ่วงว่า ขอตัวไปกินคำใหญ่ๆก่อนนะจ๊ะขอบคุณที่ติดตามและชมนะคะ แล้วกันนะคะ ฝากเป็นกำลังใจ ให้พุ่มพวงฟาร์มหนูพุกเงินล้านพร้อมแล้วจ้ะเป็นฟาร์มน้องใหม่ แล้วก็ฝากเขาไปติดตามรับชมการไลฟ์สดในช่องทางของ TikTok ได้นะคะพุ่มพวงจะไลฟ์สดทุกมื้อนะคะ ทุกวันแล้วแต่เวลานะ <laughs> สองทุ่มเป็นต้นไปหรือว่าบางวันว่างนะคะ เร็วนะคะ ไม่มีการอบรมการเรียนนะคะพุ่มพวงจะไลฟ์สดตั้งแต่ หนึ่งทุ่มเป็นต้นไปนะคะ ถึงประมาณสามทุ่มนะคะ ถ้าวันไหนเวลาน้อยนะคะ หรือว่าอืมติดภารกิจอย่างอื่น นะคะพุ่มพวงจะไลฟ์สองทุ่มถึงสามทุ่มนะคะ อืมฝากติดตามรับชมเป็นกำลังใจ หรือว่าท่านใดที่อยากได้หนูพุกอบโอ่ง หนูสดสดแบบสดสดก็ได้นะคะหนูพุกอบโอ่ง กินไปแล้วเครื่องหนึ่งอิ่มแล้ว <laughs> นะคะ ขออนุญาตไปจัดการที่เหลือก่อนนะจ๊ะ คลิปนี้ขอบพระคุณที่ติดตามเป็นกำลังใจพุ่มพวงขอบพระคุณหลายๆจ้า บ๊ายบาย ไปเลย